อ่ะมาดูเรื่องสมการคลื่นนะครับ ตอนนี้มาดูเรื่องสมการคลื่น เวลาพูดถึงสมการปั๊บของคลื่น โอเคนะ บอกไปแล้วคลื่นหน้าตาเป็นไงครับ มันจะสั่นขึ้นสั่นลง สั่นขึ้นสั่นลง สั่นขึ้นสั่นลงแบบนี้ โอเคนะ พอเราพูดถึงคลื่นปั๊บ มันสั่นขึ้นสั่นลง มันคล้ายๆอะไรครับ มันคล้ายๆวงกลมจำได้ไหมโอเคนะฮะ สมมติคลื่นมันสั่นลักษณะนี้ ขอเลื่อนให้มันเป๊ะๆหน่อย ให้มันสัก2-3ช่อง โอเคนะครับ เป็นลักษณะนี้ ไหวมือไม่นิ่ง วาบ แล้วก็วาบ แล้วก็วาบ ลักษณะนี้ ทันนะฮะ สมมติคลื่นมันสั่นขึ้นสั่นลง สั่นขึ้นสั่นลงแบบนี้ ปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็มาวาดแกนนี้เป็นแกน y แกนนี้เป็นแกน x โอเคไหม โดยปกติเราจะเขียนแกน y กับแกน x สูตรนี้คล้ายๆกราฟไซน์จำได้ไหม มันคือกราฟไซน์โอเคไหม ถ้าเรียนเลขแล้วมันคือไซน์เซตาโอเคปะเพราะพอเราพูดถึงไซน์เซตาปั๊บ ไซน์เซตามาจากอะไรครับ มาจากวงกลม1หน่วยจำได้ไหม วงกลม1หน่วย แสดงว่ารัศมีตรงเนี้ยเป็น1โอเคนะครับ เนี่ยรัศมีตรงเนี้ย r เท่ากับ1โอเคไหม และเนี่ยเริ่มจุดจากจุดนี้นะนี่คือจุด1อันนี้คือจุด1เนี่ยพออันนี้มันหมุนขึ้นตึ๊ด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 มันก็สูงเท่านี้แล้วก็หมุนลงจำได้นะฮะแล้วก็หมุนไปลักษณะนี้แล้วก็หมุน ใช้ความสูงมาพอตโอเคนะ สมมติตอนเนี้ยที่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ทันนะครับ เส้นนี้อยู่ไหนเอ่ยเส้นนี้ก็จะลากมาก็จะอยู่ตรงนี้ทันนะครับ เห็นไหมความสูงก็จะขึ้นมาเนี้ยจากเนี้ยลากขึ้นมาปื๊ดอยู่นี่ทันนะฮะและที่จุดสูงสุดเป็นไงครับ ก็จะเป็นจุดนี้ พออันนี้อยู่จุดสูงสุด อันนี้ก็มาอยู่จุดนี้ทันนะฮะสังเกตอันเนี้ยหมุนไปเรื่อยๆฟืดอันนี้ก็หมุนลงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทันนะ เพราะฉะนั้นเราวาดเงาของมัน พอเราวาดเงานะครับ มันคือแกนอะไรครับ มันคือแกน y โอเคไหมเราก็มาเข้าสามเหลี่ยมทันนะครับ สามเหลี่ยมตรงเนี้ยนี่คือรัศมี r เท่ากับ1จริงไหมนี่คณิตศาสตร์นะอันนี้คือ r เท่ากับ1ทันนะฮะนี่คือรัศมีที่หมุนขึ้นไปเรื่อยๆเราเอาเงาบนแกน y มาวาดโอเคนะและมุมนี้ที่มุมที่เรายกไปเป็นมุมเซตามุมที่เรายกไปเป็นมุมเซตาโอเคนะครับ ได้นะพอเสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็เลยบอกว่าเราอยากหาแกน y ตรงนี้โอเคนะเราก็ได้ y เท่ากับทุติด sin เซตาเป็นอะไรครับเป็นข้ามฉากคือ y ส่วนด้วย r เพราะฉะนั้น y เท่ากับอะไรครับ r sin เซตาจำได้ไหมแต่บังเอิญ r ของเราเป็นวงกลม1หน่วยเพราะฉะนั้น r เป็น1เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ y เท่ากับ sin เซตาอันนี้คือสิ่งที่เรารู้มาก่อนละทันนะเราก็เลยรู้ว่าไอ้กราฟแบบเนี้ยมันคือกราฟรูปไซน์โอเคไหมพอผลประกบเป็นกราฟรูปไซน์นี่เป็นเซตานี่เป็นเซตาแต่กลับกันเวลาเราวาดกราฟบางครั้งเราวาดกราฟของเราเป็นอะไรครับแกนเนี้ยเซตาคือมุมจริงไหม แต่เราจำเรื่องกราฟได้ไหมเราวาดแกนอะไรบ้างครับเรามีกี่แกน มี3แกนนี่คือแกน y นี่คือแกน x แกน y เป็นการ กระจัดโอเคไหมแกน x เราเป็นอะไรครับตอบผมสิ เราเป็นได้3ตัวคือ1ระยะทาง อันที่2เราเป็นอะไรครับ เป็นเวลาอันที่3เราเป็นอะไรครับเป็นมุมโอเคไหม มุมเพราะฉะนั้นเรามี3ตัวนี้ แต่จริงๆไอ้ไซน์เซตาเนี่ยเป็นมุมของเป็นของมุมจริงไหม เราก็ต้องแปลงมุมเป็นอะไรครับเป็นระยะทางแปลงมุมเป็นเวลาส่วนมุมเป็นมุมไม่ต้องแปลงโอเคนะครับ มุมเป็นมุมไม่ต้องแปลง เอ๊ะแปลงยังไงดีจำได้ไหม สมมตินี่คือกราฟของเราดึงกราฟขึ้นมานะครับ วิธีการแปลงเราก็รู้นะฮะ ว่า y ของเรา เราเรียนมาแล้ว y ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ y ของเราเท่ากับ sin เซตาจริงไหมเมื่อ r เป็น 1 ถ้าวงกลมเราไม่ใช่1วงกลมเราเป็น10ทำไงครับก็คูณ10เข้าไปจริงป่ะวงกลมก็ใหญ่ขึ้นโอเคป่ะถ้าวงกลมเราเป็นครึ่งเราก็คูณครึ่งเข้าไปวงกลมเราก็เล็กลง เพราะฉะนั้นไอ้จุดสูงสุดตรงเนี้ย เราเรียกมันว่าอะไรครับ amplitude ครับจุดตรงนี้เราเรียกมันว่าอะไรครับ amplitude ในที่นี้ก็คือรัศมีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็น y เป็น เปลี่ยน r ตัวนี้เป็น a ทันนะฮะ ก่อนหน้านี้ r มันเป็น1แต่ตอนนี้ไม่เท่ากับ1แล้วนะเปลี่ยนเป็น y เท่ากับอะไรครับ a sin เซตาทันไหม ตอนนี้ r ไม่เป็น1แล้วนะ y เท่ากับ a sin เซตาเพราะฉะนั้นตัวนี้ขอเขียนไหมขอเขียนใหม่แหมเพี้ยนเลยครับกลายเป็น y เท่ากับ a sin เซตา แต่เราบอกแล้วเพราะฉะนั้นสูงสุดนี่คือ amplitude เป็น a amplitude เราเป็น a amplitude เราเป็น a ทันนะครับ และไงต่อเอ่ย แล้วเราก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่า เราขอเปลี่ยนเซตาเป็น ระยะทางกับเปลี่ยนเซตาเป็นเวลาเปลี่ยนให้ผมหน่อยสิ เปลี่ยนไงครับ เราก็ใช้ระยะทาง1หน่วยครับทุกอย่างเป็น1หน่วยเป็น lambda เมื่ออะไรครับเมื่อ x เป็น หน่วยของ ระยะทางจริงไหมถ้าครบรอบ ทันนะฮะอันนี้เลื่อนมาอันนี้เป็นอะไรครับ เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นคาบถ้าเป็นอะไรครับถ้าอันนี้แกน x เป็น เวลาโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น และอันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ360หรือเท่าไหร่ครับ2พายเมื่ออะไรครับเมื่อเป็นมุมโอเคนะ จากเราเรียนมาเคยบอกไปแล้ว จาก3ตัวนี้ว่าไงครับถ้าเป็น x ใดๆส่วนด้วยแลมดาต้องเท่ากับอะไรครับ เวลาใดๆส่วนด้วย คาบเท่ากับอะไรครับ เซตาใดๆส่วนด้วย2พายหรือ360โอเคนะมันเป็นอัตราส่วนเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าผมหาเซตาตัวแรก เทียบกับ x นะครับ เซตาเทียบกับ x ส่วน2พายจะเท่ากับ x ส่วนด้วยแลมดาเพราะเซตาของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ x คูณด้วยอะไรครับ2พายส่วนด้วยแลมดา ฐานะหรือเขียนใหม่เป็น2พายส่วนด้วยแลมดาคูณด้วย x นี่ตัวที่1นะจบละ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เปลี่ยนจากนี้เป็นแกน x นะ y เท่ากับอะไรครับ a sin เซตาเป็นเท่าไหร่ครับ2พายส่วนด้วยแลมดาคูณด้วย x ครับจบโอเคไหมนี่คือก้อนที่1สรุปจาก sin เซตาเราไม่เอาถ้าเราเปลี่ยนเป็นระยะทางเราเปลี่ยนเป็นระยะทางเราต้องใช้สมการตัวนี้ โอเคนะเพราะเราอยากรู้ว่า x ใดๆความสูงเป็นเท่าไหร่อยากรู้ x ใดๆความสูงเป็นเท่าไหร่อยากรู้ x ใดๆความสูงเป็นเท่าไหร่ x ใดๆความสูงเป็นเท่าไหร่โอเคนะ ทันนะครับตัวที่1จบละ สรุปอีกทีนึงใจเย็นๆหนังสือบางเล่มให้ตัวนี้เป็นตัวค่า k เขาจะเขียนเป็นถ้าสมมติเขาเขียนแบบนี้นะ เขาเขียนแบบนี้ y เท่ากับ a sin k x ค่า k คือเท่าไหร่ครับค่า k คือเท่าไหร่2พายส่วนแลมดาโอเคปะ ไม่ต้องตกใจนะอันนี้เก็บไว้ก่อน ตัวต่อมาอีกตัวหนึ่งเราเปรียบเทียบใครครับ เราเปรียบเทียบ เวลาเซตาส่วนด้วย2พายเท่ากับอะไรครับ t ส่วนด้วยคาบโอเคไหม t ส่วนด้วยคาบเพราะฉะนั้นเซตาของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ2พายส่วนด้วยคาบคูณด้วย t เอาตัวที่เราไม่รู้เก็บไว้นี่ ทันนะฮะ ผลปรากฏเขียนใหม่จากตัวนี้ทำไงครับขีดเส้นปั๊บ อีกสมการ y เท่ากับเหมือนเดิมครับ y ของเราเท่ากับอะไรครับ a sin เซตาเป็นเท่าไหร่ครับ y เท่ากับ a sin เซตาของเราเป็น2พายส่วนด้วยคาบคูณด้วย t เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม นี่ไง นี่เป็นการแปลงชัดๆทันปะ คุณอยากได้มุมก็เอามุมคูณ ทันปะ อยากได้มุมก็เอามุมคูณถูกปะแต่ตอนนี้เป็นระยะทางก็เป็น x ข้างล่างเป็นตัวเต็ม ถูกปะ อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นเวลาทันปะ งงไหมเนี่ยสรุปตัวนี้จะเป็นครับตัวเต็มส่วนตัวเต็ม ทันปะ ก็เหลือเป็น x ตัวเต็มส่วนตัวเต็มนี่เป็นเวลาโอเคไหม งงไหมเนี่ย แต่ไอตัวเนี้ยคุณจำได้ไหม a sin อะไรครับเราจะเขียนเป็นโอเมก้า t ครับ มองออกไหม2พายส่วนค่าเป็นโอเมก้า ฐานะ2พายส่วนค่าเป็นโอเมก้า สรุปเราจะเขียนเป็นรูป2แบบนะครับรูปแบบที่1คือ เขียนตรงนี้ก่อน ผมจะเขียนเป็น y เท่ากับอะไรครับ a sin k x แปลว่า แกน x เป็น ระยะทาง ฐานะหรือเขียนใหม่ เป็น2พายส่วนแลมดา x โอเคป่ะ กับอีกตัวหนึ่งสมการคือ y เท่ากับอะไรครับ a sin อะไรครับ2พายส่วนคาบคูณด้วย t โอเคไหม ทันนะครับหรือเขียนใหม่เป็น โอเมก้า t หรือเขียนใหม่เป็น kx โอเคป่ะ ถ้าเจอ2สมการนี้ไม่ต้องตกใจค่า k คือ2พายส่วนแลมดาโอเมก้าคือ2พายส่วนคาบไม่งงนะ สรุป ที่เขียนมาทั้งหมดนะฮะสรุปได้เป็นเท่านี้ เป็นอะไรครับ เวลาเราเจอ y เท่ากับ a sin เซตาเปลี่ยนเป็น y เท่ากับ a sin โอเมก้า t หรือเปลี่ยนเป็น y เท่ากับ a sin kt โอเคไหมในทั้งก้อน รูปแบบมันคือ y เท่ากับ a sin 2พายส่วนด้วยคาบคูณด้วย t โอเคปะคูณนะฮะ หรือเขียน y เท่ากับอะไรครับ a sin อะไรเอ่ย2พายส่วนด้วยแลมดาคูณด้วย x จบทันนะฮะนี่คือทั้งหมด อันนี้แสดงว่าเรากำลังสนใจว่าเวลาใดๆ เวลาใดๆ y เป็นเท่าไหร่อันนี้สนใจว่า x ใดๆทันปะ เวลา การกระจัดเป็นเท่าไหร่กราฟเป็นเท่าไหร่โอเคนะ มาดูการเคลื่อนที่ของกราฟกัน มาดูการเคลื่อนที่ของกราฟนิดหนึ่งดูนะครับ ดูนี่ เวลากราฟเคลื่อนที่ช่วยผมนิดหนึ่งสมมตินะผมพยายามจะวาดนะ เอาสีดำแล้วกัน กราฟวืดผมก็วาดไม่ค่อยดีฮะ วืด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 อ่ะประมาณนี้ นี่คือกราฟที่ตำแหน่งเริ่มต้น นี่คือกราฟที่ตำแหน่งเริ่มต้นทันนะฮะ ไม่งงนะ โอเค ถ้าสมมติตอบผมหน่อยสิ นี่คือเริ่มต้นนะเซตาเป็นศูนย์นะฮะเนี่ยเริ่มต้นเซตาเป็นศูนย์ ปั๊บโอเคไหมนี่คือกราฟสายชัดๆถ้ากราฟเคลื่อนที่ ไปด้านไหนดีไปด้านนี้แล้วกันถ้ากราฟเคลื่อนที่ไปด้านนี้ ถ้ากราฟเคลื่อนที่ไปด้านนี้นะ โอเคไหมแปลเป็นไทยว่าอะไรครับ สักพักหนึ่ง มันต้องเคลื่อนที่ไปด้านหน้าจริงไหมกด copy ปุ๊บ กดวางแป๊บโอเคป่ะขออนุญาตเปลี่ยนสีนะครับ จึบขอเป็นสีน้ำเงิน ทันไหมแสดงว่าอันเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปจริงไหม ตำแหน่งที่มันเคลื่อนที่เป็นยังไงครับ เป็นสีน้ำเงินลักษณะนี้จึงจึงจึงนี่ถูกไหม มันคือมันเคลื่อนที่ไป เคลียร์ไหม ถ้ามันเคลื่อนที่ลักษณะนี้ดูนะครับเรามาเขียนมุมก่อน ตัวนี้มันจะทำไมครับ เซตามันต้องเถิบไปจริงไหม แสดงว่าเริ่มต้นไอ้นี่เป็นศูนย์ไอ้นี่เป็นอะไรครับ ติดลบจริงไหมงงไหมเนี่ยพอศูนย์อยู่นี่นะอันนี้90 180อันนี้ก็เป็น ลบโอเคป่ะมองออกไหมเนี่ยทางเนี้ย0 90 180 360ไปเรื่อยๆถือว่าบวกเพิ่มฝั่งนี้ก็ต้องเป็น ลบสมมติอันนี้นะเคลื่อนที่เป็นลบนะเป็นลบเซตา โอเค เกิดมาก็เป็นลบอยู่แล้วเพราะศูนย์อยู่นี่นี่ลบ เซตาลบ360ลบอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นกราฟสีฟ้าคือ สมมติผมเขียนก่อนนะกราฟสีดำคืออะไรจ๊ะ กราฟสีดำคืออะไรครับ y เท่ากับ a sin เซตา ทันนะฮะ เขียนเป็นกราฟนี้ y ขอเขียนสีน้ำเงินเป็น y เท่ากับอะไรครับ a sin วงเล็บเปิดเซต ขออนุญาตนะฮะ เซตานี่ขออนุญาตเขียนเป็นโอเมก้า t นะไม่งั้นเดี๋ยวงง อันนี้คือเซตาจริงไหม โอเมก้า t ลบด้วยเซตาครับ ทันปะลบเซตา t เคลียร์นะสรุปไอ้นี่ไปด้านนี้ลบเซตาทันปะ เคลียร์นะครับ แปลเป็นไทยว่า กราฟไปทิศไหนครับไปทิศนี้กราฟกำลังเคลื่อนที่ไปด้านนี้โอเคไหมครับ ไม่งงนะโอเค ผมเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เป็นอะไรครับ ถ้ากราฟเป็นบวกเกิดอะไรขึ้น ขอใช้สีแดง ตุ๊บ copy paste แล้วก็ color เปลี่ยนเป็นสีแดง กราฟเป็นบวกแปลว่าอะไรครับ ดูสีแดงดูงงไหม เริ่มตาเริ่มลายแล้วแหละ <laughs> สีแดงแปลว่าอะไรครับ กราฟเคลื่อนที่ไปทาง ด้านนี้โอเคป่ะ ทันนะกราฟกำลังเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้คือลบเคลื่อนที่ไปทางลบ x โอเคป่ะ เขียนใหม่ครับ ได้เป็นขอสีแดง y เท่ากับอะไรครับ a sin โอเมก้า t ลบอะไรครับ สมมติตรงนี้เป็นเซตาใช่ไหมที่ขึ้นไปมุมที่เคลื่อนที่ไปเนี่ยจากเนี่ยจาก90อยู่นี่โผล่มา9โผล่มาก็90เลยโอเคป่ะสมมตินะฮะ อันนี้จะเป็นบวกเซตา แปลว่ามาก็บวกเลย โอเคนะครับ เคลียร์นะฮะ แปลเป็นไทยว่าดูนะแปลเป็นไทยว่าเอานี่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นเซตานี่ก็เป็นเซตาด้วยผมเขียนใหม่ได้ไหมเป็นอะไรครับ ดูนะผมเขียนใหม่เป็น y เท่ากับ a sin เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็นอะไร เป็น โอเมก้า t เซตาตัวนี้เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น kx แปลเป็นไทยว่าอะไรครับ ถ้า2ตัวนี้ นี่ฟังก์ชันของอะไร ฟังก์ชันของโอเมก้านี่ฟังก์ชันของ x ได้นะเพราะเซตาทั้งคู่จริงไหม ถ้าเครื่องหมายต่างกันเกิดอะไรขึ้นมันจะเคลื่อนที่ไปด้านนี้ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันแปลว่ามันเคลื่อนที่ไป ด้านนี้โอเคป่ะหรือผมเขียนใหม่ เปลี่ยนใหม่เป็น kx อะไรครับแล้วตรงนี้เป็นเดี๋ยวคุณงง k คืออะไรครับตอบผมสิ2พายส่วนแลมด้า x และนี่เป็นอะไรครับ2พายส่วนคาบคูณ t อันนี้ก็ได้ เครื่องหมายตรงข้ามแปลว่าอะไร แปลว่ามันไปด้านนี้แต่ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ถอยหลังโอเคป่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอสมการนะครับ เจอสมการนะเอามารวมกันนะฮะ ดูจากตัวนี้ ตอนนี้เคลื่อนทั้ง x คือ x ก็เคลื่อน ทันป่ะ ตำแหน่งก็เคลื่อนโอเคป่ะ เป็นยังไงสมมติกราฟของเราเป็นอย่างนี้จริงป่ะ ช้าๆนะกราฟของเราเป็นงี้ ถูกปะ นี่คือสมมติเรา นี่คือ x แสดงว่าเนี่ยคุณถ่ายรูปคือ x ใดๆจริงไหม แต่ในชีวิตจริง กราฟมันทำไมครับ เวลากราฟมันเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเนี่ย จริงไหม x เปลี่ยนไหม เปลี่ยน และเวลาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนจริงไหมเราเอากราฟ2ตัวมารวมกัน เราจะเขียนเป็นกราฟรูปแบบนี้ครับ y ของเราทั้งหมดจะเท่ากับ a sin วงเล็บเปิดโอเมก้า t ลบ kx หรือหนังสือเขียนบางเล่มก็เขียนงี้ y เท่ากับ a sin kx ลบโอเมก้า t ก็ได้ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันแปลเป็นไทยว่าไปทางขวา เครื่องหมายตรงข้ามกันเอ้ยพูดผิด เครื่องหมายตรงข้ามแปลว่าไปทางขวา ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันแปลว่ามาทางซ้ายไม่งงนะ โอเคนะครับ ได้นะ คุณจะเขียนยังไงก็ได้ แต่ขออนุญาตเขียนเอา x ขึ้นก่อนแล้วกัน y เท่ากับอะไรครับ a sin 2 pi อะไรเอ่ย ส่วน lambda x ลบกับ2 pi ส่วนคาบคูณ t นะครับ เขียนใหม่ให้น่ารัก y เท่ากับ a sin kx ลบกับโอเมก้า t ครับ และข้อสอบเข้ามหาลัยของหมอ แม่งออกนี้เลย ออกเจ้ยและที่สำคัญคือบางที่เขาบอกว่าอยู่ในเนื้อหามหาลัย แต่จริงๆไม่ใช่นะ ข้อสอบหมอไปเปิดเทค ของเมืองนอก เอามาออก แล้วเมืองนอกเนี่ยเรียนขึ้นเยอะกว่าเมืองไทย สมการเลยมาเต็ม แต่ถ้าเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยสอนอย่างนี้เลย เป๊ะสอนเต็มเลยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เตรียมก็จะไม่รู้ตรงนี้ สรุปหมายความว่าไงครับ มันมีฟังสมการนี้มีการเคลื่อนที่2อย่าง คือดูนะ ถ้า x เป็น0แปลว่าอะไร ก้อนนี้เป็น0จริงไหมผมเหมือนผมหยุด x ไม่ให้ x เคลื่อนที่ ถามว่าเวลาเคลื่อนก็คือตำแหน่งอยู่นิ่ง ถ้าผมให้ x เป็น0นะ แปลว่าตำแหน่งอยู่นิ่ง แล้ว t ก็สั่นเป็นเวลาใดๆ โอเคปะ แต่ถ้ากลับกันผมให้ t เป็น0เกิดอะไรขึ้น เหมือนผมวาดกราฟแต่ x เปลี่ยนจริงไหมเหมือนผมวาดกราฟเต็มๆเลย แล้วก็ถ่ายรูปไว้ ถามว่ามันก็จะได้รูปนี้ ปึ้ง โอเคปะเหมือนถ่ายรูปไว้ ถ้าให้ t เป็น0เหมือนเวลาเนี่ยคุณหยุดเวลาไว้ มีกราฟเท่าไหร่ คุณก็เอามานับ อ๋อ x ขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้ารูปแบบนี้คืออะไรครับ สนใจตำแหน่งหยุดนิ่ง กราฟคุณจะเป็นไง สมมตินะ คุณไปสนใจที่ตำแหน่งตรงเนี้ย ไม่เคลื่อนใช่ไหม ทันไหมตำแหน่งหยุดนิ่ง แต่เวลาเปลี่ยนใช่ไหมกราฟนี่ว่าสั่นขึ้นสั่นลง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  จำได้ไหมสั่นขึ้นสั่นลงสั่นขึ้นสั่นลงสั่นขึ้นสั่นลงแล้วเอาตัวเนี้ยมาเป็นพอดกราฟ โอเคปะ เพราะฉะนั้นสมการเนี่ยรวม2อย่างคือ x เปลี่ยนกับเวลาเปลี่ยนนะฮะ อันนี้คือตัวเต็มละ สรุปเครื่องหมายเหมือนกัน ไปทางนี้ เครื่องหมายต่างกันไปด้านนี้ แล้วข้อสอบออกครับ ออกเฉยเลยครับ โอเค ก็สงสารเด็กเหมือนกันนะฮะนี่คือสมการคลื่น เพราะถ้าสมการคลื่นง่ายๆ ก็จะออกแค่ตัวเดียว โอเคป่ะ ออกแค่ตัวเดียวตัวไหนครับ ออกอย่างนี้หรือออกแบบนี้ โอเคนะ อ่ะจบนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูโจทย์กันนะครับ